สินค้ายังอยู่ อ่าถ้ากดยืนยันปุ๊บมัน
ทำก็ทำบ่อยนะตัวเนี่ย
มัน มันแค่มันแค่ปรับสต็อกเฉย
<laughs> อะไรกับป๊อปเรื่องอยู่สูน
ๆอ๋อ
ไปไก่เจี๊ยบไปไก่
อันเนี้ยมันจะบอกรายละเอียดต่างๆเนอะยอดขายวันนี้สิบบิลจำนวนปุ๊บรายได้ปุ๊บมันอย่างนี้บอกสินค้าวันนี้อ่ะปุ๊บสินค้าขายดีวันนี้
อืมเนี่ยเนี่ยพี่อยากรู้ตัวเนี้ยจะได้ดูว่าเอาตัว
อันนี้ขายบ่อยอ่ะสินค้าใกล้สินค้าใกล้หมดสต็อกมันอย่าบอกว่าอันนี้เหลืออันนี้เหลือเมื่อใดอ่ะหมดอายุเมื่อใดอ่ะ
เนาะมันก็จะโชว์ในห้าง สินค้าใกล้หมดอายุอืมอืม
เอาใส่วันหมดอายุด้วยนะครับถ้าถ้าใส่สินค้าไอ้หมดที่มันมีเวลาหมดอายุ
อืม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  อืม
จำเป็นก่อน เพื่อเป็นการง่าย
ก็ก็ถ้ามันง่ายในการให้เราเช็คอะครับมันก็ง่ายกะครับ
อืมเพื่อเราเพื่อเราลืม มันก็ดีอยู่
ครับ
ง่ายอยู่
อืม
สมมติ
แสดงว่าสินค้ามาลงตั้งเงี้ยฮะเลยมาลงวันนี้ก็ต้องคีย์แล้วเนาะ
อืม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 
ครับ
อืม ถ้าสมมติว่าของเอ่อชิ้นนั้นหมดไปมันก็จะหายไปตัวมันก่อน
ของชิ้นนี้
เออสมมติลงวันนี้เห็นห้าวันหมดอายุขายไปก่อนห้าวันละ
อ่ามันก็มันก็มันจะมาโชว์ตรงนี้ครับ
สามวันหมด มันก็จะหมดไปตามนั้น
อ่ามันจะหมดไปตามนั้นมันจะมาโชว์ตรงนี้
อืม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 
แบบมีถ้าถ้าถ้าหาเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นตัวนี้
เนยปิดยังไง
เข้าสองอันหรือเปล่า
อืมสองโมงสามแล้วกัน
อืมเวลาเบอร์ สองโมง สองโมงอยู่
เอออันนี้เนี่ยพอมาได้ครับเดี๋ยวผม